เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จากการบอกเล่าของคนที่ไม่เคยเครียด และเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งมันตรงกับชีวิตประจำวันของเรามากๆ ขอบคุณหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข บางข้อที่ชอบและคัดมาของหนังสือ เลิกกลัวการถูกเกลียดคนที่เลิกได้ ไม่ต้องเครียดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องส่วนคนที่เลิกไม่ได้ ใส่ใจคนอื่นมากเกินไปจนตัวเองเหนื่อย เลิกเป็นคนดีคนที่เลิกได้ เป็นตัวของตัวเองได้อย่างธรรมชาติ ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ มีแต่ความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดและเคร่งเครียด เลิกกลัวที่ต้องอยู่คนเดียวคนที่เลิกได้ ใช้ชีวิตด้วยลำแข้งและการตัดสินใจของตัวเอง ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ ต้องทนคบค้าสมาคมกับคนที่เข้ากันไม่ได้ เลิกคิดว่าใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้คนที่เลิกได้ กลัวการถูกเกลียดน้อยลงและเป็นตัวของตัวเอง ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ กลัวการถูกเกลียดจนเกินเหตุ เลิกเอาใจทุกคนคนที่เลิกได้ ได้พบปะผู้คนที่เราชอบส่วนคนที่เลิกไม่ได้ คนจะมองข้ามเหมือนเราไม่มีตัวตน เลิกปั้นยิ้มเสแสร้งคนที่เลิกได้ ยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ เครียดและเหนื่อยง่าย เลิกนิสัยปฏิเสธไม่เป็นคนที่เลิกได้ ใช้เวลาและเงินของตัวเองได้อย่างคุ้มค่าส่วนคนที่เลิกไม่ได้ เสียเวลาและเสียเงินไปกับการเกรงใจคนอื่น เลิกอดกลั้นไม่ตอบโต้คนที่เลิกได้ ตอบโต้คนที่ไม่มีเหตุผลด้วยประโยคเด็ดๆ ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ เครียดกังวลและซึมเศร้า เลิกทำตามคนอื่นคนที่เลิกได้ มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ ถูกครอบงำได้ง่าย เลิกเกรงใจจนเกินเหตุคนที่เลิกได้ เครียดน้อยลงและใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นมากขึ้น ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ เครียดสะสมแก่เร็วป่วยง่าย เลิกแคร์สังคมคนที่เลิกได้ ไม่อายและใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ อึดอัดและไม่มีความสุข เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคนที่เลิกได้ ลงมือทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มความสามารถเห็นการพัฒนาของตัวเองและมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ อิจฉาคนอื่น เลิกยอมแพ้ตั้งแต่ไม่ลงมือทำคนที่เลิกได้ เรียนรู้และสามารถทำเรื่องยากๆได้ง่าย ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ กลัวและไม่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆเลิกยื้อความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้คนที่เลิกได้ จบความสัมพันธ์แล้วเปิดโอกาสให้คนใหม่ส่วนคนที่เลิกไม่ได้ ฝืนคบกับคนที่เข้ากันไม่ได้ เลิกกังวลกับการมีเพื่อนน้อยคนที่เลิกได้ มีเพื่อนที่พูดคุยกันอย่างเปิดเผยทุกเรื่องส่วนคนที่เลิกไม่ได้ มีแต่เพื่อนที่คบกันแค่ผิวเผินมากขึ้น เราเริ่มค่อยๆละความสงสารจนเกินเหตุเรามาเริ่มลดความกังวลจนเกินไป เรามาเริ่มลดและปฏิเสธคนให้เป็น และเรามาเริ่มลดความเห็นอกเห็นใจจนจะไม่เหลืออะไรกินกันแล้ว ขอบคุณที่ชอบพวกเรามาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะกันนะ